วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะผู้บัญชาการพิเศษและอาจารย์ของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อย ชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นาย ณ ลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก เนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งในภาคแรกของปีการศึกษานี้เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ สี่ สัปดาห์ละ สอง วัน คือวันอังคาร ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ในวิชาเลือกเสรีหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์ และวันพุธเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา วิชาบังคับประวัติศาสตร์ร่วมสมัย นับตั้งแต่ทรงได้รับการบรรจุให้รับราชการในสังกัดกองทัพบก ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสอนนักเรียนนายร้อยอย่างต่อเนื่อง และทรงเตรียมการสอนด้วยพระองค์เอง ถึงแม้ว่าจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายอีกทั้งทรงวางรากฐานการเรียนการสอน รวมทั้งทรงปรับปรุงเนื้อหาวิชาให้ทันสมัย เหมาะสมกับนักเรียนนายร้อย ตลอดจนทรงส่งเสริมให้นักเรียนนายร้อยได้ไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ เพื่อเพิ่มความรู้และประสบการณ์อยู่เสมอ
วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้ากองบัญชาการ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดยมีพลโทพอพลมณีรินทร์ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และนายทหารตลอดจนคณาจารย์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงสี่ จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นาย เนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับภาคการศึกษาที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มต้นแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่ วิชาหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นวิชาเลือกเสรี ในทุกวันอังคาร และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัย ซึ่งเป็นวิชาบังคับในทุกวันพุธ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยเนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นาย เนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งในภาคการศึกษาที่หนึ่งนี้เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสอนนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่ในวิชาเลือกเสรี หัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์ และวิชาบังคับประวัติศาสตร์ร่วมสมัย
พระบาทเวลา หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นายเนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับการบรรจุเป็นนายทหารประจำการในตำแหน่งอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าทรงงานสอนที่กองวิชากฎหมายและสังคมศาสตร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน สำหรับในภาคการศึกษาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้เริ่มการเรียนการสอนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่วิชาเลือกเสรีวิชาหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์วันอังคารและวิชาบังคับวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยในวันพุธ ปัจจุบันโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเปิดสอนตามหลักสูตรโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำนวน สิบเอ็ด สาขาวิชาได้แก่วิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสารวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมอุตสาหการวิศวกรรมสรรพาวุธวิศวกรรมสำรวจวิทยาการคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีสารสนเทศเคมีประยุกต์ทางทหารและสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา
ในร้อยเนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นายเนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับการบรรจุเป็นนายทหารประจำการในตำแหน่งอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ทรงงานสอนที่กองวิชากฎหมายและสังคมศาสตร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน สำหรับในภาคการศึกษาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้เริ่มการเรียนการสอนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่สัปดาห์ละสองวันคือในวันอังคารทรงสอนวิชาเลือกเสรีหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์ และในวันพุธทรงสอนวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยซึ่งเป็นวิชาบังคับ ปัจจุบันโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเปิดสอนตามหลักสูตรโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำนวน สิบเอ็ด สาขาวิชา ได้แก่วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสาร วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมอุตสาหการ วิศวกรรมสัมภาวุธ วิศวกรรมสำรวจ วิทยาการคอมพิวเตอร์ วิทยาการสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีสารสนเทศ เคมีประยุกต์ทางทหาร และสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา เลขาธิการมูลนิธิ
พันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพลเอกหญิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงสี่จำนวนเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองนายเนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในภาคการศึกษาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งทรงดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองวิชาประวัติศาสตร์และศาสตราจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้า ทรงสอนนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่สัปดาห์ละสองวันได้แก่วิชาเลือกเสรีหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์ในวันอังคารและวิชาบังคับประวัติศาสตร์ร่วมสมัยในวันพุธ